สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับอาจารย์ปีใหม่ก็มาแล้วปีเก่าก็ผ่านไปแล้วทักษิณจะเปลี่ยนไหมอาจารย์
น่าจะเปลี่ยน ก็คือจะ
ทำไม
เร่งเร้าเกรี้ยวกราด
อืม
มากขึ้น
มากขึ้นเลยฮะ
นะครับ เอาก็เพราะว่าสื่อไปตั้ง ฉายาคุณพีรพันธ์เป็นพีรพังไง
อ๋อ อ๋ออ๋อ
ถูกไหม แล้วพอเป็นพีรพังปั๊บรวมไทยสร้างชาติเขาก็ออกมาเลย
ครับ
ว่าเขาเนี่ยจะมาพังการผูกขาด
อืมใช่
ใช่ไหมคะ มาพังไอ้ความเน่าเฟะต่างๆทั้งหลายระบบต่างๆทั้งหลายถูกไหม
ครับ
ซึ่งตรงนี้ มันโดนตรงๆเข้าไปที่
อืม
ตัวคุณทักษิณและพรรคเพื่อไทย
กล่องดวงใจเลยหรือเปล่าอาจารย์
ถูกต้อง แล้วก็จึงทำให้เกิดข่าวลือ
ครับ
ต่างๆนานา นะคะ เช่นข่าวลือว่าจะมีการปลดพีรพันธ์หรือจะมีการเอารวมไทยสร้างชาติออกไป
อ่า อ่าครับ
ใช่ไหมคะ
ครับ
แต่ปรากฏว่าเราบรรดา เอฟ ซี ของรวมไทยสร้างชาติและพีรพันธ์ ก็ช่วยกันนำเอาเรื่องของการทำงานของพีรพันธ์ออกมาเยอะมาก
อืม
ใช่ไหมคะ
ครับ
ตอนนี้เนี่ย จะเห็นได้ว่าในสื่อเนี่ยมีเรื่องราวการทำงานของพีรพันธ์และเอกนัฏ เยอะจริงๆนะต้อง
ครับ เรื่องดีๆนะฮะกับประชาชนเนี่ยอาจารย์
เป็นเรื่องดีเกี่ยวข้องกับระบบพลังงานของประเทศ
อืม ครับ
ทั้งเรื่องน้ำมัน ทั้งเรื่องแก๊สทั้งเรื่องไฟฟ้า
ฮะ
คุณพีรพันธ์ก็โพสต์ยาวๆเลยนะ อธิบายว่าทำงานอะไรบ้างกำลังร่างกฎหมายอะไรกำลังจะเปลี่ยนระบบพลังงานในแง่ไหนอย่างไร
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเมื่อตอนเอ่อเป็นรัฐบาลเนี่ย พี่เชื่อว่าเพื่อไทยเขาไม่เคยอยากจะให้พลังงานกับใคร
ครับ
เขาอยากจะเก็บไว้เองถูกไหม
ถูก
คุณสุริยะนี่อยากได้มากเลยนะกระทรวงนี้ แต่เนื่องจากว่าตอนนั้นมีความจำเป็นในการจะรวมเสียง
ฮะ
รวมไทยสร้างชาติเขาจะต่อรองอีท่าไหนยังไงก็ไม่รู้ละเขาก็ได้พลังงานมา
อ่าครับ
เพราะตอนนั้นภาพลักษณ์ของคุณพีรพันธ์ในเรื่องของการจะรื้อ ระบบพลังงานของประเทศในด้านต่างๆเนี่ยมันมีความชัดเจน
อืม
แต่ทีนี้เขาก็ไม่นึกนะว่าคุณพีรพันธ์เนี่ย จะทำอะไรได้ขนาดนี้
อืม
จนกระทั่งสื่อมวลชนก็มองโอ้ไม่มีน้ำยา เวลาหาเสียงก็พูดจานู่นนี่นั่นสุดท้ายก็ทำไม่ได้มันก็เลยไม่ใช่พีรพันธ์มันก็เลยพีรพัง
พีระพังไปซะเลย
คือเป็นการเหมือนกับเยาะเย้ยถากถางนะ
ครับ
ว่าตั้งใจจะทำอะไรแล้วไม่ได้ทำ แต่รวมไทยสร้างชาติเขาก็พลิกเกมได้
อืม
อะมึงว่ากูพังกูก็จะพังให้ดูคือพังอะไรบ้างล่ะ
อ่าโอ้โหกล่องดวงใจเลยอาจารย์
เออ ถูกไหมเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยก็จะเห็นอาการเกรี้ยวกราดมากขึ้น
ครับ
จนเกิดข่าวลือต่างๆนานา ไม่รู้หลายคนจับคำพูดได้หรือเปล่าที่เขาบอกว่าคนบางคนน่ะ ทำงาน เพื่อประชาสัมพันธ์ตัวเอง
อืม
ไม่มีผลงานอะไรมาให้รัฐบาลได้ประชาสัมพันธ์เป็นภาพรวมของรัฐบาล
คำพูดทักษิณเนี่ยอาจารย์
ใช่ ซึ่งต้องตรงนี้พี่ไม่รู้ใครจะตีความว่ายังไงแต่พี่ตีความว่าเขาหมายถึงคุณพีรพันธ์ เพราะว่า เรื่องราวของพีรพันธ์มันปรากฏในสื่อแต่ตรงนี้จะไปโทษคุณพีรพันธ์ได้ไงต้องโทษสื่อทั้งหลายทั้งออนไลน์และออฟไลน์ที่เขาเห็นคุณค่าความเป็นข่าวถูกไหมต้อง
ถูกครับ
เราอยู่ในสื่อสารมวลชนมาเนี่ยเราก็รู้ว่าอะไรมีค่าควรแก่การเป็นข่าวอะไรไม่มีค่าควร
เป็นบทเรียนเบื้องต้นเลยอาจารย์
ถูกต้อง
สื่อสารมวลชน <chuckles>
ทีนี้การทำงานของพีรพันธ์นี้ต้องบอกว่ามันมีค่าควรแก่การเป็นข่าวไหมล่ะ
มีสิครับ
ถูกไหม
เกี่ยวกับประชาชนทั้งนั้นเลยอาจารย์
โอเค
อืม
เขาลดราคาค่าไฟฟ้าได้แม้มันจะนิดหน่อยแต่ก็ลดได้
อ่าครับ
แล้วเขาเตรียมร่างกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องความมั่นคงทางด้านพลังงานของประเทศถามว่าถ้าเราเป็นนักข่าว เราจะไม่หยิบเรื่องนี้มาพูดมาคุยเหรอ
อาจารย์สรยุทธ์เนี่ยเอามาเลยนะเรื่องเนี้ย
เออจริง คือขนาดคนที่ไม่ใช่เป็นฝ่าย รวมไทยสร้างชาติก็มองเห็นว่าเรื่องนี้เนี่ยมันไม่คุยไม่ได้
มันเป็นประโยชน์กับประชาชนใช่ครับ
มันเป็น agenda ถูกไหม
ถูก
ถ้าใครเรียนทฤษฎีสื่อสาร agenda setting ก็หมายความว่าสื่อเนี่ยจะต้องรู้ว่าเรื่องอะไรเป็นวาระสำคัญที่จำเป็นจะต้องหยิบยกขึ้นมาเหมือนเวลาเราประชุมอะนะ
อืม ครับ
เราก็เอาเรื่องสำคัญขึ้นมาก่อนถูกไหมคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นสื่อก็มองเห็นเรื่องการทำงานทางด้านพลังงานของพีรพันธ์เนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องหยิบยกขึ้นมาถกมาคุย
อืม
นะ วันนี้พี่เจอบทความอีกบทความหนึ่ง
อืม
ที่เขาบอกว่าซาอุอยากจะคุยกับคุณพีรพันธ์มากกว่าอยากจะคุยกับคุณทักษิณและแพทองธาร
อ๋อ
ต้องเห็นไหม
ผมไม่เห็นข่าวนี้อาจารย์แต่ผมสันนิษฐานว่าน่าจะมีพื้นเพมาจากเดิมที่พลเอกประยุทธ์เนี่ยไปสานสัมพันธ์กลับมาจำได้ใช่ไหมฮะ
ถูกต้อง
อ่า
คือคนเขียนบทความเนี่ยเขาเล่าตั้งแต่การที่เราขาดความสัมพันธ์กันไปสามสิบสามปีใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
ตั้งแต่เรื่องของการขโมยเพชรเรื่องของการ ส่งเพชรปลอมนะครับเรื่องอะไรหลายๆเรื่องที่มันทำให้
อ่า ยาวเลยแหละตำนานเลย
ขาดสะบั้นกันไปสามสิบสามปี
อืม
แต่ในช่วงที่พลเอกประยุทธ์เนี่ยเดินทางไปประชุมต่างประเทศ ก็ได้พบกับผู้นำประเทศต่างๆตามข่าวเนี่ยต้องจำได้ไหมว่า
ครับ
อมกุฎราชกุมารของ ทางด้านซาอุเนี่ยเขาได้เจอคุณประยุทธ์
ครับ
นะคะแล้วได้พูดได้คุยเขาก็มีความรู้สึกเออผู้นำคนนี้เข้าท่าใช้ได้
อ่าใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมคะ แล้วเจ้าหน้าที่ของกระทรวงการต่างประเทศภายใต้การนำของคุณดอนเนี่ยนะคะ
ดอนปรามัตถ์วินัย
เขาก็สานต่ออย่างเงียบๆไม่ได้มีอะไรกระโตกกระตากอะไรทั้งนั้นสิ้น
อาจารย์ไม่รู้เลยใช่ไหมผมก็ไม่รู้เลยนะ
ไม่รู้วันดีคืนดีคือพลเอกประยุทธ์ไปที่นู่นเลยอ่ะ
เขาทำอะไรกันนะ ใช่
ใช่ไหมคะ
ตกใจเลยวันนั้น <chuckles>
เออแล้วจำได้ไหมว่าได้เดินพรมม่วง
อ่าครับ
อ่า เหล่าบรรดาคนที่เกลียดชัง อ่า คุณพลเอกประยุทธ์ก็บอกดูซิเขาไม่ให้เกียรติเลยเขาไม่ให้เดินพรมแดงเขาให้เดินพรมม่วง
อ๋อไม่ใช่พรมแดงนะ
เสร็จแล้วพอเราไปค้นหาใน Google อ๋อทางด้านซาอุเขามองว่าแดงเนี่ยใช้กันเกลื่อนเขาอยากจะทำอะไรให้มันแปลกเขาก็พบว่าเออเมืองเขาเนี่ยมันมีทุ่งลาเวนเดอร์อยู่เป็นสีม่วง
นะ ใช่ใช่
เขาก็เลยเลือกใช้พรมสีม่วงถูกไหมคะ
ให้เกียรติมากอืม
เออแล้วก็บอกว่าคนมาต้อนรับก็เป็นคนที่มีตำแหน่งแห่งหนนิดหน่อยน้อยนิดไม่ได้มีอะไรสำคัญ
อ๋อ <chuckles>
แต่ปรากฏว่าพอเขารับเสร็จพอเข้าไปในการประชุมนั้นโอ้โหผู้บริหารระดับสูงไม่รู้กี่คนนั่งอยู่ในห้องสนทนา
เบอร์หนึ่งนะฮะอาจารย์ <chuckles>
ถูกต้อง แล้วก็เสร็จแล้วพอเปลี่ยนรัฐบาล
อืม
สิ่งที่เคยเป็นข่าวสมัยพลเอกประยุทธ์ว่าซาอุจะมาทำอะไรกับเราบ้าง เงียบหายไป
เงียบ อืมเท่าที่จำได้เหมือนจะอยากจะให้ไทยเป็นฮับหรือเปล่าอาจารย์ใช่ไหมฮะ
ใช่ไหมคะ ถูกต้องเขาอยากจะเป็นฮับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะถ้าเกิดว่าเรามีการทำแลนด์บริดจ์เนี่ยเขาอยากจะมาทำตรงนี้มาก
โครงการเป็นแสนล้านนะ
ถูกต้อง แต่พอเปลี่ยนรัฐบาล เงียบเลย
เงียบเลยสนิทเลย
อ่า
อืม
แต่ทีนี้พอตอนนี้มันมีเรื่องของคุณพีรพันธ์ขึ้นมาเนี่ย
ครับ
ก็เลยมีคนมาเขียนบทความฟื้นตรงนี้ขึ้นมาว่าเอ๊ะ ซาอุเขาคงอยากจะเจรจากับคุณพีรพันธ์เพราะว่า
นะ
ไว้ใจได้เชื่อถือในความซื่อสัตย์สุจริตเชื่อถือฝีมือในการทำงานต่างๆนานาจากประสบการณ์ของคุณพีรพันธ์ที่มีอยู่
ครับ
เพราะฉะนั้นทั้งหมดเหล่านี้ต้องไม่ต้องแปลกใจ
อืม
ถ้าใครคนใดคนหนึ่งจะเอะอะมะเทิงเกรี้ยวกราดต่างๆนานาสารพัน เออ แล้วต้องได้ยินไหม ว่าเขากำลังจะสร้างโอกาสให้ลูกสาวเขา คือการเลือกตั้งอบจจังหวัดอะไรไม่รู้ที่จำไม่ได้เขาจะเริ่มให้
นะ
ลูกสาวเขาขึ้นหาเสียงแล้ว
นครพนมป่ะอาจารย์
เออน่าจะเป็นอย่างนั้นไหม
น่าจะใช่นะอ่า
เขาบอกจะเป็นจังหวัดแรกให้ลูกสาวขึ้น
อ๋อครับ
เพราะจริงๆแล้วเนี่ยอ่ะต้องเราต้องยอมรับนะถึงแม้ว่าตอนนี้เขาทำงานไม่เอ่อไม่ถูกใต้ถูกใจเราเนี่ยนะครับ แต่ตอนที่เขาแผ่เสียงบนเวทีหาเสียงถือว่าใช้ได้นะคะ ใช้ได้
<chuckles>
คือเรื่องที่หาเสียงว่าจะเป็นจริงหรือไม่เป็นจริงตรงปกหรือไม่ตรงปกไม่รู้แต่การแผดเสียงของเขาเนี่ยถือว่าใช้ได้เลย
ใช่ไปไหน
ถูกไหมครับ
<chuckles>
เอ้าต้องจำวิธีการพูดเขาได้ไหมล่ะ ปิดสวิตช์สว ปิดสวิตช์สามปอ
อืม
คนไทยมีเกียรติมีศักดิ์ศรีมีกินมีใช้ไปด้วยกันโอ้โห
ครับ อืม เธอแผดเสียงจนแบบ
แผดเสียงอย่างชนิด
โอ้อาจารย์ถ้า
ยอดเยี่ยมมาก
ถ้าเรียนวาทวิทยานี่เขาจะไม่ให้คะแนนเต็มนะอาจารย์ มันเกินไป <chuckles> มันแผดเกินไป
มันมากเกินเหตุใช่ไหม
ใช่ใช่
แต่อย่างน้อยที่สุดเนี่ยเขาคงเห็นว่าฝีมือลูกเขาตอนหาเสียงเนี่ย
ฮะ
เมื่อเปรียบเทียบกับตอนที่ได้ตำแหน่งแล้วมาทำงานเนี่ยตอนหาเสียงเนี่ยนะน่าจะมีพลัง
ดูดุกว่า
มากกว่าไอ้การที่ให้สัมภาษณ์หรือตอบคำถาม
อืม ครับ
เพราะที่ผ่านมาเนี่ย เมื่อไหร่ที่โดนคำถามที่ไม่มีโพยเนี่ย เขามักจะขอบคุณค่ะหรือเดินขึ้นรถไปหรืออะไรก็แล้วแต่ใช่ไหมคะ คือไม่สามารถที่จะพูดอะไรได้โดยที่ไม่มีโพยไม่มี iPad อยู่ในมือ
ครับ
แต่ตอนหาเสียงไม่มี iPad นะคะ
อ่า จำได้ฮะ บทความ <chuckles>
ผมเขายืนบนเวทีอย่างสง่างาม
อืม
แล้วก็เสียงมีพลังอย่างมาก เขาก็เลยบอกว่าโอเค ถ้าหากทบทวนดูฝีมือลูกสาว ในตอนหาเสียงใช้ได้งั้นนครพนมอ่ะมาแสดงฝีมือหน่อย
ครับ อ่า เดี๋ยวได้เห็นกันแหละ นะครับ
ใช่ไหม
ครับ
เออ นี่ก็คือการเปลี่ยนยุทธศาสตร์
อืม
ที่แรกเนี่ยต้องจำได้ไหม เขาต้องการให้ลูกสาวไปแสดงฝีมือที่ซอฟต์พาวเวอร์
อ่าฮะ ใช่
แต่ปรากฏล้มเหลวอย่างสิ้นเชิง
ห้าพันล้านใช่ไหมอาจารย์
เพราะอะไรรู้ไหมโต้ง
อะไรครับ
เพราะเขาเข้าใจผิดนึกว่าซอฟต์พาวเวอร์คือสิ่งของ
อ๋อ คือสินค้า อ่า
ซอฟต์พาวเวอร์มันคือยุทธศาสตร์
ครับ
ของการใช้ทุนทางวัฒนธรรม ทุนทางประวัติศาสตร์
ครับ
ทุนทางชาติพันธุ์ ทุนทางความงามธรรมชาติ
อืม
มาเป็นสาระของการทำยุทธศาสตร์ซอฟต์พาวเวอร์
อ่า
ต้องถ้าใครไม่เข้าใจแบบนี้ ไปหยิบผ้าขาวม้ามาก็คือซอฟต์พาวเวอร์ไปหยิบอะไรมันก็ซอฟต์พาวเวอร์มันไม่ใช่ คือเราต้องเป็นคนเราต้องบอกว่าเออเราจะมียุทธศาสตร์อย่างไรให้ไอ้สิ่งซึ่งเป็นทุนวัฒนธรรมทุนประวัติศาสตร์ของเราเนี่ยเป็นที่รับรู้ของชาวโลกแล้วทำให้เขาอยากจะมาเมืองไทย
อืม
มันต้องเป็นอย่างนั้น
ครับ
เราใช้สิ่งนี้เป็นสาระของยุทธศาสตร์แต่ยุทธศาสตร์ทำไงบ้างล่ะเอาทำเป็นหนังไหมเอาทำเป็นซีรีส์ไหมเอาทำเป็นสารคดีไหมถูกไหมคะเออ
อ่า ครับ
จะมีการไปจัดอีเวนท์ที่ไหนยังไงมีนิทรรศการอะไรไหม
อ่า
ซึ่งตรงนี้ถ้าเกิดว่าเราทำยุทธศาสตร์ที่ดีงามแล้วใช้สิ่งที่มันเป็นทุนของเราเนี่ยเหมือนหมูเด้งเนี่ยเป็นทุนใช่ไหมคะ
อ่า ใช่ครับ
อ่าที่สำคัญ แล้วก็แหล่งมรดกโลกของเราก็เป็นทุน
ครับ
คนก็อยากมาอยุธยาอยากมาสุโขทัยอยากไปบ้านเชียง
อืม
อยากไปศรีเทพใช่ไหมครับอยากไปภูพระบาทอะไรต่างๆนานานอกจากนั้นเนี่ยอยากมากินอาหารไทยเนี่ย
อ่า สำคัญ
อาหารไทยก็เป็นสาระของซอฟต์พาวเวอร์
อืม ครับ
อยากจะมาใช้ผ้าไหมไทยอย่างเงี้ยมันก็คือเป็นสาระของซอฟต์พาวเวอร์ใช่ไหมครับอยากมาเที่ยวชายทะเลในภาคใต้ของไทยอย่างเงี้ย ทั้งหมดเหล่านี้คือสาระที่นำมาเป็นเนื้อหาของยุทธศาสตร์ซอฟต์พาวเวอร์
อืม ใช่
แต่เธอชอบไปหยิบสินค้ามาอันนี้ซอฟต์พาวเวอร์อันนี้ซอฟต์พาวเวอร์ แค่มองสิ่งที่เป็นยุทธศาสตร์เป็นสินค้ามันก็ผิดตั้งแต่ต้น มันก็เลยไม่ประสบความสำเร็จไง แล้วก็สิ่งที่แผดเสียงบนเวทีเนี่ย ต้องพี่ยืนยันเป็นความคิดเห็นส่วนตัวพี่นะ
ครับ
ว่าทุกอย่างที่เขาแผดเสียงมานั้นเขาไม่ตกผลึกหรอก
ไม่มีเลย
ไม่ตกผลึก
เออ
เขาแค่นึกว่าตะโกนอะไรไปแล้วคนจะปรบมือแล้วก็ลงคะแนนเสียงให้
อา ใช่
ใช่ไหมดิจิทัลหมื่นหนึ่ง นะ ปริญญาตรีสองหมื่นห้าค่าแรงหกร้อย
ครับ
บ้านไหนไม่ถึงสองหมื่นจะเติมให้ราคาสินค้าเกษตรจะขึ้นนี่จะลดเงินในกระเป๋าจะเติม ไอ้ทั้งหมดเหล่านี้มันคือการแผนมาอย่างที่พี่เคยบอกโต้งอะ
อืม
ถามจริงตอนที่เขาตะโกนว่าเขาจะให้สองหมื่นทุกบ้านเนี่ยเขารู้วิธีแล้วอย่างว่าจะไปสืบรายได้ยังไง
ไม่ได้พูดเลย
เออ
<chuckles> ที่มาที่ไปไม่มีเลย
แล้วตอนเขาบอกจะให้ค่าแรงหกร้อยเนี่ย เขาเขาไม่ได้เป็นคนจ่ายนะ
ใช่
นายจ้างเป็นคนจ่ายนะ
ใช่
เขาได้คุยกับสภาอุตสาหกรรมหรือยัง
อา ครับ
เออว่าเขาจะเอายังไง และในขณะเดียวกันเนี่ยถ้าคิดในเชิงเศรษฐศาสตร์เชิงระบบเนี่ยเขาคิดได้อย่างว่าถ้าขึ้นเนี่ยเงินเฟ้อไหม เออ
โอ้
ค่าแรงหกร้อยเงินเฟ้อไหม
เออใช่
สินค้าราคาสูงไหม แล้วโรงงานของต่างชาติจะปิดย้ายฐานไปเวียดนามจะย้ายไปอินโดย้ายไปจีนไหม เขาคิดเรื่องพวกนี้หรือเปล่า
หาเสียงไว้ก่อน
พี่ถึงบอกว่าตอนนั้นเนี่ยเนื่องจากโพลมันออกมาว่าพรรคก้าวไกลจะชนะ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็จำเป็นจะต้องหาอะไรก็ตามที่จะดึงคะแนนกลับ
อา
ก็จึงแผดเสียงบนเวทีอย่างดังแล้วก็มีพลังแต่มันไม่ตกผลึกทางความคิด
อ๋อ
ใช่ไหมล่ะ
ครับ ๆ
เงินแจกหมื่นหมื่นเนี่ยเอามาจากไหน
อืม
เอามาจากไหน เงินมีไหม
อืม
เออ
<chuckles>
แล้วก็ไอ้เรื่องค่าแรงมันไม่ใช่รัฐบาลจ่ายอ่ะ
เอกชนเขาจ่ายแล้วเขาจะจ่ายหรือเปล่า
มันไม่ใช่
<chuckles>
เออนายจ้างเขาจะจ่ายหรือเปล่าคุณเคยถามตรงนี้ไหม สิ่งที่คุณพูดอะคุณคิด กลไกและอย่าง mechanism
อืม
ของการจะทำตามที่คุณพูดอะ
ครับ
อย่างกลไกการตรวจสอบรายได้ของบ้านใดบ้านหนึ่งไม่มีสองหมื่นหรือเปล่าเนี่ยคุณคิดได้อย่างว่าคุณจะตรวจยังไง
อา ยังไม่ได้คิดหรอกผมว่าอาจารย์ พูดไปก่อน
นั่นไงคุณวินบอกเขาไม่ตกผลึก เขาแค่แผดเสียงตะโกนเพื่อจะเอาคะแนน
ครับ
เสร็จแล้วเนี่ยเวลาเนี้ย ปีกว่าแล้วใช่ไหม
จะ สอง ปีแล้วครับ
เออ
<chuckles>
ตรงปกเรื่องอะไรบ้าง
ไม่มีเลยอาจารย์ ไม่มีเลย
ไม่มี เพราะฉะนั้นคนมาเลี้ยงหลานจึงไม่สามารถจะอยู่กับหลานได้ต้องตะเวนไปเรื่อยๆไปเชียงใหม่ไปอุดรไปอุบลไปไหนตรงไหนไปปทุมปทุม
อืม
ไปขึ้นเวทีโดยที่เขายังเชื่อว่า เขาเป็นคนที่มีเสน่ห์
ครับ
ในการจะดึงคนให้มาลงคะแนนเสียงให้กับเพื่อไทย
ครับ
แล้วบังเอิญเหตุการณ์มันก็เข้าข้างเขาด้วย ก็คือพรรคร่วมไม่ส่งลงแข่ง
อ่า
ให้เขาแข่งโดดๆกับพรรค ก้าวไกลหรือพรรคประชาชนในเวลานี้
อืม
แล้วเขาชนะมาทุกจังหวัดนะต้อง
อ่า ครับ
มันก็ยิ่งต้องมีการหยิ่งผยองพองขนมากขึ้นใช่ไหมล่ะ เห็นไหมกี่เวทีกี่เวทีกี่เวทีกี่จังหวัดชนะหมด ก็เพราะว่าก้าวไกลเนี่ย ถ้าหากว่าพูดถึงท้องถิ่นเนี่ยไม่ได้หรอก
อืม
เพราะว่าถ้าท้องถิ่นเนี่ยต้องใครใช้ยุทธศาสตร์บ้านใหญ่คนนั้นชนะ
อ่าใช่
ถูกไหม
ครับ
เพราะบ้านใหญ่เนี่ยเขามีบทบาท บทบาทนี้นั่นเลยไปถึงมีบุญคุณกับประชาชนในพื้นที่ด้วย
อืม
เออ เขาเป็นคนทำนุบำรุงพื้นที่เขาเป็นคนทำการกุศลในพื้นที่นะครับเขาเป็นคนมีบารมีในพื้นที่เพราะฉะนั้น ยุทธศาสตร์คนรุ่นใหม่ใช้ไม่ได้กับการปกครองท้องถิ่น
อืมโอ้น่าจับตา
ใช้ไม่ได้
อืม
เลือกตั้งท้องถิ่นเนี่ยต้องยุทธศาสตร์บ้านใหญ่
ครับเข้าทางทักษิณเลยนะอาจารย์
ต้องรู้ไหม ถ้าภูมิใจไทยเขาไม่รักษามารยาทเขาส่งแข่งด้วย
อ่า นี่แหละนี่แหละผมอยากเห็นเลย
อย่านึกนะว่าจะชนะทุกจังหวัดเหมือนอย่างที่ชนะอยู่ทุกวันนี้
นี่สิเออน่าติดตาม
เออคือตอนนี้พรรคร่วมเขาเปิดโอกาสให้พรรคเพื่อไทยแข่งกับพรรคประชาชนแบบโดดๆคะแนนไม่แตกไปไหนทั้งสิ้น
ครับ อืม
ก็เลยชนะ โอ้ยตอนนี้ก็เลยพยองใหญ่เลยชนะเลยมั่นใจว่ารอบนี้นครพนมเอาลูกสาวขึ้นเวทีโชว์ฝีมือของการแผดเสียงซะหน่อยเถอะ
เออครับเอาละโปรดติดตามตอนต่อไป
นะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวเราดูต่อไปนะคะค่ะ
วันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนนะครับอาจารย์ครับ ครับครับขอบคุณครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ